มาต่อกันที่ข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 กราฟสีดำ นี่คือกราฟอะไร พาราโบลา เก่งมาก พาราโบลา ให้มันเป็นสมการที่ 1 ละกันเนาะ y เท่ากับ x กำลังสองบวก 2x บวก 1 เป็นสมการที่ 1 ต่อมา y บวก x เท่ากับ 1 เป็นสมการที่ 2 มาดูจุดตัดบ้าง มี 2 จุด จุดนี้คือกอไก่ละกัน จุดนี้คือขอไข่ จุดกอไก่คือจุดอะไร x เป็น 0 y เป็น 1 ก็คือจุด 0 1 ขอไข่ล่ะ x เป็น 1 2 3 ลบ 3 y ล่ะคะ 1 2 3 4 เป็น 4 4 เนาะ 4 เริ่มแทนเลย แทนยังไง อ่ะ ดูกอไก่ก่อน x y เท่ากับ y คือ 1 เท่ากับ x กำลังสอง x คือ 0กำลังสองบวก 2 x คือ 0 บวก 1 1 เท่ากับ 0กำลังสองเป็น 0 บวก 2คูณ 0 เป็น 0 บวก 1 1 ก็เลยเท่ากับ 1 จริง ให้เป็นตัว t คือ true ต่อมา มาดูกอไก่เหมือนเดิม 0 1 เหมือนเดิม แต่เป็นสมการที่ 2 สมการที่ 2 บอกว่า y บวก x เท่ากับ 1 y คือ 1 บวกกับ x คือ 0 เท่ากับ 1 จริงไหม1บวก0ได้ 1 1 เท่ากับ 1 จริง true ให้ตัว t ไป ต่อมา ขอไข่ จุด ลบ3 4 สมการคือ y คือ 4 เท่ากับ x คือลบ3กำลังสองบวก 2x คือลบ3บวก 1 4 ก็เท่ากับลบ3กำลังสองคือ 9 บวก อ่ะ บวกคูณลบได้ลบ2คูณ3ได้6เห็นเนาะ บวก 1 4 ก็เลยเท่ากับ9ลบ6ได้ 3 บวก 1 4 ก็เท่ากับ 4 จริงไหมจริง true โอเค ต่อมา กับสมการที่ 2 บ้าง y บวก x เท่ากับ 1 y คือ 4 บวกกับ x คือลบ3เท่ากับ 1 ก็เหมือนกับ4ลบ3เท่ากับ 1 4ลบ3ได้ 1 1 เท่ากับ 1 ก็ยัง true อยู่ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จากการดูกราฟ ก็เป็นคำตอบของระบบสมการนั้นจริงๆ
เจ๊เจ๊มาดูคลิปความรู้กันเถอะ
ไม่เอาอ่ะ
วิธีการชวนเพื่อนมาดูคลิปความรู้
เฮ้ย โอเคดูก็ได้
อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูคลิปความรู้กันนะคะ